สวรรค์มวลดาวตอนที่ห้าร้อยยี่สิบเก้าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาหาว่าใครผิดหรือถูกท่านสมควรแปลกใจว่าเหตุใดเทพลึกลับขาวถึงยังดำรงอยู่ร่างและพลังของเทพลึกลับขาวถูกผนึกไว้ด้วยพลังพิเศษไม่จำเป็นต้องไถ่ถามว่ามันคือพลังพิเศษใดข้าบอกได้เพียงว่าในเวลาสามชั่วโมงนี้เทพลึกลับขาวจะไม่หายไประหว่างนี้หากสามารถฆ่าเทพลึกลับดำได้เทพลึกลับขาวจะสลายไปพร้อมกับมันหนิงเสียและธงชินจะปลอดภัยท่านเข้าใจความหมายของข้าหรือไม่เย่บูเฉินมุ่นคิ้วกล่าวข้าเทพลึกลับดำผู้ใดจะเข้าใจความน่ากลัวของเทพลึกลับได้ดียิ่งกว่านางนี่คือภารกิจที่ไม่อาจเป็นไปได้ไม่อย่างนั้นนางคงไม่ส่งเทพลึกลับขาวผ่านข่ายปานไปยังทวีปเทียนเฉินสังหารเทพลึกลับดำในเวลาสามชั่วโมงนี่จะต่างอันใดกับเรื่องตลกน่าหัวเราะสติของเทพลึกลับดำเกิดขึ้นจากธงชินมีท่านเป็นผู้จัดการทุกอย่างท่านสมควรทราบวิธีทำลายมันถูกต้องหรือไม่เย่หวูเฉินหลีตาลงจับจ้องใบหน้าสังเกตทุกการแปรเปลี่ยนของนางดวงตาของนางปกคลุมไปด้วยม่านทองคำทว่าใบหน้ายังคงแผ่ความงามอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่อาจบรรยายเทพจักรพรรดิทอดถอนใจแผ่วเบาเจ้าคิดไร้เดียงสาเกินไปหากข้าควบคุมสติของเทพลึกลับดำได้ใหญ่ข้าต้องทำลายเทพลึกลับขาวด้วยวิธีการนั้นเทพลึกลับดำได้สติจากเฮยเย่ขณะที่เทพลึกลับขาวเกิดสติบ้าคลั่งเทพลึกลับดำและขาวเชื่อมโยงกันอย่างแนบชิดสติของทั้งสองจึงโน้มเอียงไปทางเดียวกันเมื่อเทพลึกลับขาวเกิดสติบ้าคลั่งเทพลึกลับดำจึงโน้มนำให้เกิดสติบ้าคลั่งตามเทพลึกลับทั้งสองกำลังคลั่งมีแต่จะอาละวาดเท่านั้นไม่รับคำสั่งจากผู้ใดเย่วูเฉินเงียบงันสั่นศีรษะและถอนหายใจเป็นอย่างที่คิดเทพจักรพรรดิเรื่องราวมาถึงขั้นนี้แล้วมากความก็มีแต่จะไร้ประโยชน์หนิงเสียและธงชินคือเงาของข้าคือลูกสาวของท่านแม้ต้องจ่ายด้วยราคาสาหัสเพียงใดข้าก็ต้องช่วยพวกนางให้ได้ดังนั้นข้าต้องการให้ท่านช่วยเจ้าหวังเอาชนะเทพลึกลับดำอย่างนั้นหรือเทพจักรพรรดิถามถูกต้องเย่วูเฉินตอบเทพจักรพรรดิมองเขาอย่างนิ่งงันก่อนจะส่ายศีรษะช้าๆเจ้าเอาชนะสามขุนพลศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งสุดแห่งทวีปเทวะพร้อมกันด้วยตัวลำพังทั่วทั้งโกลาหลแห่งนี้แทบจะไม่เหลือใครเอาชนะเจ้าได้ทว่าเทพลึกลับดำครอบครองพลังแกร่งกล้าเกินกว่าที่เจ้าคาดไว้ไปไกลต่อให้มีเจ้าอีกสิบคนก็ไม่มีหวังเอาชนะมันได้เย่วูเฉินยังคงนิ่งงันไม่เคลื่อนไหวเพียงหัวเราะแผ่วเบาครั้งหนึ่งท่านก็คงเคยคิดว่ามนุษย์แห่งทวีปเทียนเฉินที่ต่ำต้อยอย่างข้าไม่มีหวังเอาชนะขุนพลศักดิ์สิทธิ์แห่งทวีปเทวะของท่านได้เพื่อพวกนางแล้วข้าสามารถสังหารเทพขุนพลและขุนพลศักดิ์สิทธิ์ของท่านบุกฝ่าเข้าไปในวิหารเทวะตอนนี้เหตุใดข้าจะเอาชนะเจ้าเทพลึกลับนั่นไม่ได้ตราบใดที่ยังมีแสงสว่างแห่งความหวังข้าล้วนปรารถนาสู้ด้วยทุกอย่างที่มี หากไม่กล้าพยายาม นั่นจะต่างอันใดกับความสิ้นหวังที่แท้จริง ท่านไม่กล้า แต่ข้ากล้า เย่หวูเฉินสูดหายใจเข้าลึก กล่าวคำหนักแน่น ข้าอยากให้ท่านส่งข้าไปยังทวีปปีศาจ ท่านสมควรรู้ว่าสามารถไปที่นั่นด้วยวิธีใด ทั้งสีหน้าและน้ำเสียงล้วนหนักแน่นไร้ที่เปรียบ เขาเอาจริงอย่างที่สุด ต้องการไปยังทวีปปีศาจให้ได้ ภายในเวลาสามชั่วโมง ภารกิจที่แทบไม่ต่างจากสิ้นหวัง เขาโง่เขลาจริงๆอย่างนั้นหรือ ไม่ใช่ เป็นเพราะเขายึดมั่น เขาไร้ความลังเลใดๆ เพราะเขายึดมั่นในตัวไปเย่และเหยเย่ เทพจักรพรรดิสัมผัสจับใจอย่างแรงกล้า เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ความรู้สึกภายในกระเพื่อมไหวรุนแรงเช่นนี้ การเงียบงันของนางเท่ากับการยอมรับ เย่หวูเฉินสงบใจโดยไร้สงสัย เขารอคอยให้นางตอบคำ เขาต้องอดทนต่อความร้อนรนภายในใจ สามชั่วโมง เป็นเวลาที่สั้นเกินไปนัก ทุกขณะนาทีเกี่ยวพันถึงความเป็นตายของหนิงเสียและทงชิน ผูกโยงถึงความเป็นตายของทวีปเทียนเฉิน มีอยู่สถานที่หนึ่งในทวีปเทวะ เทพจักรพรรดิเปิดปากในที่สุด แต่ว่าต่อจากนั้นนางกล่าวจริงจังอย่างยิ่ง ที่นั่นแม้จะสามารถเคลื่อนย้ายไปยังทวีปปีศาจได้โดยตรง แต่ตำแหน่งที่ไปถึงทวีปปีศาจกลับถูกเรียกว่าคุกโลกันอัศนี ที่นั่นกระทั่งจักรพรรดิปีศาจซาหูยังไม่กล้าเฉียดกายใกล้ๆ ครั้งหนึ่งเย่หมิงและเซียนจงลองไปยังที่นั่น พวกมันก็ไม่อาจฝืนอยู่ได้นาน ก็ต้องรีบกลับมาหากไม่ใช่เพราะที่ที่รออยู่ตรงนั้น คือคุกโลกันอัศนี พวกเราคงบุกไปยังทวีปปีศาจนานแล้ว กระทั่งอย่างนี้เจ้าก็ยังอยากไปที่นั่นอยู่หรือ พาข้าไปที่นั่น เย่หวูเฉินกล่าวตอบโดยไร้ความลังเล เจ้ามีพลังมิติ บางทีเมื่อไปถึงที่นั่น เจ้าอาจพอหนีออกไปได้ เทพจักรพรรดิกล่าว เทพจักรพรรดิชำเลืองมองเขาด้วยสีหน้าซับซ้อน นางกล่าว มากับข้า เทพจักรพรรดิเหยียดนิ้วออก วาดเป็นรูปวงกลมกลางอากาศ เพียงไม่นาน ข่ายปานรูปวงกลมก็ปรากฏขึ้นใต้เท้าของเย่หวูเฉิน แสงขาววาบออก จากนั้นข่ายปานก็คุมร่างของเขา และนำทั้งสองคนหายไปจากตรงนั้น สถานที่นี้มืดสลัว เมื่อภาพตรงหน้าปรากฏ เย่หวูเฉินพลันมองไปรอบๆ สิ่งแรกที่รู้สึกได้ สถานที่นี้สมควรเป็นปราสาทร้างโบราณ ครั้งหนึ่งที่นี่เคยเป็นวิหารเทวะ มันถูกทิ้งร้างเมื่อหมื่นปีก่อน เทพจักรพรรดิเอ่ยคำราบเรียบ ในมุมหางตาของเย่หวูเฉิน แลเห็นสองร่างที่คุ้นตานอนอยู่ตรงมุมหนึ่ง สาเหตุที่กล่าวว่าคุ้นตา ไม่ใช่เพราะเขารู้จักสองคนนั้นเป็นอย่างดี ทว่าตัวตนของพวกมันยากจริงที่ผู้ใดจะลืมได้ เป็นเซียนจ้งและเสเย่ที่หลับไหลไม่ยอมตื่น เห็นเย่หวูเฉินมองไปทางพวกมัน เทพจักรพรรดิกล่าวคำอธิบายราบเรียบ ข้าเกรงว่าพวกมันจะได้รับบาดเจ็บจากพลังของเทพลึกลับขาว จึงส่งพวกมันมายังที่แห่งนี้ ที่นี่สามารถใช้เดินทางไปสู่ทวีปปีศาจได้โดยตรง เทพจักรพรรดิทราบว่าเวลาสำคัญกับเย่หวูเฉินเพียงใด นางไม่ทำให้เขาเสียเวลาอีก นางยกมือทั้งสองข้างขึ้น วางลงบนอกเขา ในปากไล่คำอย่างเงียบงัน ลวดลายสีดำค่อยๆปรากฏขึ้นบนพื้น เย่วูเฉินเคลื่อนสายตา และพบว่าตนเองอยู่ใจกลางของวงข่ายปานนี้ เขาเคลื่อนสายตามองเทพจักรพรรดิบอกด้วยสายตาว่าตนเองพร้อมถูกส่งไปยังทวีปปีศาจแล้ว เทพจักรพรรดิมองดูเขาอย่างลึกลับเป็นครั้งสุดท้าย วาดมือขึ้นช้าๆ ลำแสงสีดำพุ่งเข้าห่อหุ้มร่างของเย่วูเฉินทันที ไป พวกเราหวังว่าเจ้าจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์อันน่าเหลือเชื่อให้เกิดขึ้นได้จริงๆ ความหวังนี้มีอยู่มากเพียงใด มีเพียงนางเท่านั้นที่รู้แจ่มแจ้งดีกว่าผู้ใด เพราะนางเข้าใจลึกซึ้งถึงพลังของเทพลึกลับ แสงสีดำหายไปทันที มองยังวงข่ายปานที่กลายเป็นว่างเปล่า เทพจักรพรรดิยืนเงียบงันอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานาน เวลานี้นางพบว่าหัวใจของตนเองกำลังซับซ้อนยิ่ง เป็นความสับสนที่ไม่อาจอธิบาย สับสนเรื่องใดนางไม่อาจทราบ แต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ บุรุษที่มาจากทวีปเทียนเฉินผู้นี้ทำให้หัวใจของนางไม่อาจสงบเงียบ เทพลึกลับดำและขาวถูกสร้างขึ้นโดยเทพจักรพรรดิรุ่นที่เจ็ดผู้ต้องเผชิญทัณฑ์สวรรค์อันโหดเหี้ยมเป็นราคาที่ต้องจ่าย ตอนนี้พวกมันกลับกลายเป็นต้นตอของหายนะใหญ่หลวง บางทีนี่อาจเป็นหนึ่งบทลงทัณฑ์จากการฝ่าฝืนเจตจำนงของสวรรค์ สิ่งที่ฝ่าฝืนเจตจำนงของสวรรค์ไม่สมควรดำรงอยู่ คลื่น เปียง เปียง ยังไม่ทันเห็นภาพรอบกายชัด ข้างหูของเย่วูเฉินก็ได้ยินเสียงสายฟ้าดังสนั่น เมื่อเย่วูเฉินปรากฏกายขึ้นที่นี่ สิ่งแรกที่ต้อนรับเขาก็คือ สายฟ้าลำหนาฟาดผ่าลงมาเหนือศีรษะของเขาอย่างต่อเนื่อง สายฟ้าท่วมท้นเต็มสายตา ร่างของเย่วูเฉินจมอยู่ในสายฟ้าสีม่วงโดยตรง หลังสิ้นเสียงระเบิด เย่วูเฉินก็ยืนนิ่ง ไร้รอยแผลอยู่ตรงนั้น เขาเงยศีรษะขึ้นมองบริเวณโดยรอบ และมองขึ้นไปบนฟ้า คุกโลกันอัศนี เพียงมายืนอยู่ที่นี่ด้วยตัวเอง เขาก็เข้าใจได้ทันทีว่าคุกโลกันอัศนีที่ขวางกั้นสามขุนพลศักดิ์สิทธิ์ไว้ได้นี้ น่าหวั่นกลัวเพียงใด นี่ไม่ใช่โลกอันมืดมัว แต่ทุกทิศเรืองรองไปด้วยสายฟ้าสีม่วง ท้องฟ้าเบื้องบนยังเป็นสีม่วงล้ำลึก สายฟ้านับไม่ถ้วน ฟาดผ่านลงมาจากฟากฟ้า แทบท่วมท้นทุกบริเวณ ทุกตารางนิ้วของพื้นที่ สายฟ้าแต่ละเส้นยังไม่ใช่ธรรมดา มันบรรจุไว้ด้วยพลังน่าสะพรึง ที่แม้กระทั่งยอดฝีมือระดับศักดิ์สิทธิ์ยังต้องมีปัญหา สำหรับยอดฝีมือระดับศักดิ์สิทธิ์ การรับสายฟ้าครั้งสองครั้งอาจไม่นับเป็นสิ่งใด ทว่าภายใต้สายฟ้านับหมื่นนับพันที่ฟาดผ่าลงมาอย่างต่อเนื่อง สามารถสงบได้อย่างสมบูรณ์ ภายใต้สายฟ้าแห่งนี้ อาจมีเพียงเย่วูเฉินเท่านั้นที่ทำได้ ด้วยร่างกายที่ผิดปกติของเขา นี่คือหุบเหวลึกที่มองไม่เห็นยอด มันไม่ใช่เหวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ถูกสายฟ้าจู่โจมทำลายเป็นเวลานาน มีน้อยชีวิตนักที่กล้ามาที่นี่ การมาถึงของเย่วูเฉินราวกับทำให้สายฟ้าพลันพบเป้าหมาย มันฟาดลงบนร่างของเย่วูเฉินอย่างบ้าคลั่ง สายฟ้าลำหนาแต่ละเส้นทรงพลังเพียงพอทำลายปฐพีผ่าภูเขาให้แยกออกเป็นสองซีก เย่วูเฉินแหงนหน้าขึ้นมองเบื้องบนอยู่ครู่หนึ่ง แววตาเปลี่ยนไป ท่าทางครุ่นคิด เจ้านาย หรือว่าที่นี่จะมี ในห้วงสติของเย่วูเฉิน แววเสียงลังเลของหนานเอ๋อ เย่วูเฉินมุ่นคิ้วลงเล็กน้อยและกล่าว ธรรมชาติย่อมไม่อาจดำรงอยู่ได้นาน โดยไร้เหตุผล ดินแดนแห่งสายฟ้าสุดขั้ว ที่นี่สมควรมีมุกเซียนแห่งโกลาหลแห่งธาตุอัศนี หนึ่งในสิบมุกเซียนโกลาหล เอ๊ะ แต่ว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอ ตอนแรกข้าก็คิดแบบนั้นเช่นเดียวกัน แต่หากมุกเซียนอัศนีอยู่ที่นี่ แล้วเหตุใดชาวทวีปปีศาจถึงไม่มาเก็บมัน พวกมันลุกลานทวีปเทียนเฉินเพื่อมุกเซียนโดยไม่ลังเล แต่กลับปล่อยมุกเซียนอัศนีนอนนิ่งอยู่ที่นี่ ขนาดพวกเรายังเดาได้ทันที ว่าที่นี่ควรมีมุกเซียนอัศนี พวกมันก็สมควรเดาได้เช่นเดียวกัน เย่บูเฉินส่ายศีรษะเบาๆและกล่าว ไม่ใช่พวกมันไม่คิด แต่พวกมันทำไม่ได้ ในบรรดาธาตุธรรมชาติทั้งเจ็ด สายฟ้ามีพลังโจมตีที่รุนแรงและโหดเหี้ยมที่สุด นานเอ๋อ เจ้าลองดูนี่สิ ที่นี่สมควรอยู่ห่างจากมุกเซียนอัศนีเป็นอย่างมาก แต่ว่าสายฟ้าแต่ละเส้นกลับทรงพลังถึงเพียงนี้ หากเข้าใกล้ สายฟ้าจะยิ่งทรงพลังเพียงใด ไม่แปลกใจที่กระทั่งจักรพรรดิปีศาจยังไม่อาจเข้าใกล้ ดังนั้นถึงแม้พวกมันจะรู้ดีว่าที่นี่สมควรมีมุกเซียนอัศนี แต่พวกมันก็จนปัญญาที่จะเอาไปได้ ดังนั้นเพื่อพลังแกร่งกล้าของมุกเซียน พวกมันจึงส่งเสี่ยวโม่ไปยังทวีปเทียนเฉิน เนื่องจากเมื่อเทียบกับทวีปปีศาจ ทวีปเทียนเฉินมีจิตปานบางเบากว่านับสิบสิบเท่า พลังที่รั่วไหลของมุกเซียนไม่น่าจะรุนแรงเกินไป และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ หากเทียบกับมุกเซียนอัศนี นอกจากมุกเลืองปันธพีแล้ว มุกสลายวายุ มุกมังกรอัคคี มุกจิตวาลี ก็ล้วนมีพลังด้อยกว่าทั้งหมด อืมอืมนานเอ๋อพยักหน้าหนัก จากนั้นก็ส่งเสียงอย่างตื่นเต้น เจ้านายดูเหมือนท่านจะไม่เกรงกลัวต่อสายฟ้า หากมุกเซียนอัศนีอยู่ที่นี่จริงๆ หลังจากที่เจ้านายหามันพบ ท่านจะต้องแข็งแกร่งขึ้น ตอนนี้เจ้านายมีพลังเพียงพอดูดกลืนพลังของมุกเซียนโดยตรงแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับอีกหนึ่งตอน ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม เพื่อผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ